โอ้สวยจังเลย ขอดูหน่อย สวยมาก สวยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอถ่าย ครึกครื้นมากนะคะทุกคน
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินจัง Relex นะคะ วันนี้อินก็จะพาทุกคนมาที่วัดอรุณนะคะ เพื่อมาชมบรรยากาศก่อนลอยกระทงช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของวันที่ สิบห้า ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบหก ช่วงเย็นวันนี้ทั้งวันนะคะ จนถึงเที่ยงคืนก็ยังมีอยู่นะคะ ทุกคนยังมีโอกาสไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลอยเนาะก็ถือโอกาสไปลอยที่วัดอรุณได้นะคะ
ใบไม้พอพานแปดสี่สี่แปดจังหวัดนครปฐมกรุณาเลื่อนรถด้วยนะ ญาติโยม รถกระบะหมายเลขบอใบไม้พอพานแปดสี่สี่แปดจังหวัดนครปฐมกรุณาเลื่อนรถให้ทางวัดหน่อยนะญาติโยม
อนุโมทนา ลอยกระทงที่บ่อที่เราได้ทำขึ้นมาหน้าวัดนี้ แล้วเสร็จแล้วท่านก็จะไปสักการะ ราชานุสาวรีย์การที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เอาน้ำไหม พระอาจารย์ฉันน้ำเย็นมาค่อยๆอาสาธุเอาเลยฉัน กรมส่งเสริมวัฒนธรรมวันนี้ก็มีกิจกรรมตั้งแต่บ่ายสี่โมงครึ่งไปโยมนะ ที่เป็นกิจกรรมหลักเท่าที่อ่านดูเมื่อกี้ สร้างความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาชมมาเที่ยววัดอรุณราชวราราม แล้วก็มีกิจกรรมที่ สนับสนุนส่งเสริมความเป็นไทย
ก็จะเป็นอ่ากระทงที่
การทำกระทงนะ การทำกระทงไทยแบบไหนมาดูได้มีที่สาธิต กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดมาให้ดูว่านี่เขาทำกันอย่างนี้กระทงนะ กระทงเขาทำกันอย่างนี้ ก็จะมีสาธิตให้ดู สาธิตเนี่ยก็คือทำ บางคน เราทำไม่เป็นแต่มาดูวิธีสาธิตแล้วก็ทำเป็น
จากอ่า
เอาตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ประดิษฐ์ประดอยเอากระทงเอา
ฝีมือของคนพิการนะคะ
เอาไอ้ใบตองมาม้วนอย่างนี้เอา ต้นกล้วยมาตัดอย่างนี้ ตรงไหนทำก้านทำดอกทำใบ ใบดอกบัวใบบัว มีเกสรมีสุดท้ายก็ปักธูปปักเทียน มีความหมาย สิ่งละอันพันละมอนเธอก็สลับสับเปลี่ยนกับพระอาจารย์ สามเณรโซดาเกียรติอมรก็สลับสับเปลี่ยนกับพระอาจารย์ พระครูอรุณ ภาวนาวิเทศด้วย พระอาจารย์มหาธรรมภาพเกิดเป็นสุขเนี่ยที่ห้องที่กุฏิก็มีปางลำพึงเยอะเลย แล้วก็มีคาถาบูชายี่สิบเอ็ดจบคาถาบูชา สวดยี่สิบเอ็ดจบก่อนนอน
นี่นะคะน้อง
ก็มีกำลังวันนะมีเทวดารักษา แต่ละคนแต่ละท่านนะ มีเทวดาปกปักรักษาเราก็เลี้ยงดูเทวดา ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาได้มั่งไม่ได้มั่งก็ตามกำลังของเราที่เราโยมนะ มีความมีเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตนี้เพื่อการ
นี่นะคะก็จะเป็นกระทงตามสีเกิดวันเกิดนะคะ
เอาชนะกิเลสเหมือนกัน นะเอาชนะความโลภความโกรธความหลงเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกันแต่เพียงแต่ แต่ถามว่า ก็ไม่ต่างอะไรจากโยมนะชีวิต
มีน้ำผึ้งโซดาด้วยนะคะทุกคน
ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะก็เราก็ทำตามกำลังเกิดมาชาตินี้ก็เอาละ
ชงสดๆ จุดนี้ก็สำหรับคนที่อยากทำสังฆทานนะคะ
เกิดมาชาตินี้ก็โชคดีอย่างสาธุยกมือใส่หัวอยู่ว่า
ก็สามารถมา ร่วมทำบุญทำสังฆทานถวายสังฆทานแล้วก็
เกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่เป็นชาวพุทธ
อ่า
เกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิก็โชคดีนักหนาแล้ว
ตามกำลังศรัทธาด้วยนะคะทุกคน หรือว่าทำบุญครบเลยทีเดียว
เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่มีคุณธรรมศีลธรรม สาธุเกิดมาชาตินี้โชคดีนักหนา
สาธุ
ไม่ง่อยเปี้ยเสียขาหูหนวกตาบอดเหมือนเพื่อนบ้าน
ค่อนข้างชอบผมเขามากเลยอ่ะ
อวัยวะครบสามสิบสองประการ
สวย
มันสมองปัญญาก็มีเท่านี้แหละถึงแม้ว่าจะมันไม่อาจจะไม่ครบอาจจะไม่ ตอนเรียนอาจจะไม่ได้เขียนได้เรียนออกเขียนแต่ก็พออ่านออกเขียนได้
อืม
สุขภาพร่างกายก็ด สาธุขอบคุณบุญกุศล
นี่ก็จะเป็น
อย่าลืมตั้งความปรารถนาไปด้วยโยมต่อนะสาธุว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ของกินเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ขนาดยังไม่ค่ำนะคะ
เกิดชาติหน้าฉันใดว่าอย่างนั้นนะ สาธุเกิดชาติหน้าฉันใด ร่างกายนี้ก็ขอให้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้
ข้าวแช่มอนมีข้าวแช่ด้วย
มันก็ดีกว่านี้นะชาตินี้ดีอยู่แล้วชาติหน้าดีกว่านี้
นะคะอันนี้ก็จะมาจาก
ครบสามสิบสองประการ หูคอจมูกปากลิ้นกายใจครบอายตนะภายนอกอายตนะภายใน
เขตลาดกระบัง เตรียมข้าวแช่
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
แช่
ผมขนหนัง อะไรครบสามสิบสอง พูดถึงไม่ได้ก็อยากให้มีบ้างภาษาลีบุตร ภาษาลีบุตรอุตมะปัญญา พระโมคคัลลาท่านมีอิทธิฤทธิ์ รัตตัญญูสถิตในโกณทัญญะ
น้ำต่อข้าวกะทิอ๋อนี่ยังไม่เคย
มหากัสสปะฉลาดเตโช พระบุญโลแต่งตั้งตัวราชวังปีศาจสามารถปฏิภาณปัญญา
ข้าวตอกน้ำกะทิทุเรียน
ที่รักเทวดาปริโภชะตรัสรู้เร็วจากท่านพาหิยะ โมคราชช่ำชองจีวรเศร้าหมองโอ้แต่ละรูปนี่โยม
ลองไปกินทุเรียนด้วยสิ
มีเอตทัคคะนะ รัตตัญญูสถิตในโกณทัญญะ
ของกิน เอ่อ
มหากัสสปะฉลาดเตโช
กำลังมานะคะ
ภาษารีบุตรอุตมะปัญญา รู้สึกว่าจะมีแปดสิบรูปนะโยมนะที่เป็น
นี่ก็จะเป็น
ที่พระพุทธเจ้าท่าน
ชิมได้ด้วยนะคะ
ยกย่อง ที่พระพุทธเจ้ายกย่อง
มะม่วง
ให้เอตทัคคะเขาเรียกว่าเอตทัคคะคือเป็นผู้เลิศในด้านต่างๆอย่างพระศิวลีนะโยม ใครมีพระศิวลีไปก็ไม่ต้องกลัวอดนะเพราะว่า
ขนมจีนเจ้านี้จะเป็นขนมจีนสูตรโบราณนะคะ
ศิวลีเถระลาภยิ่งยืนยง ศรัทธาน้อมลงก็บรรลุ
เขตทวีวัฒนา
เพราะฉะนั้นใครที่มีพระศิวลีบูชา
ห้าสิบบาท อ่า ห้าสิบบาทใส่ได้หมดเลยผักเยอะ
ปรารถนาว่าชีวิตนี้ไม่มีอด
อืม
เพราะว่าพระศิวลีเถระ
ยกเว้น
เป็นผู้เลิศในทางลาภ ลาภสักการะเยอะ
นี่นะคะน่ากินมากแต่
เวลาเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย อ่านี่เรื่องจริงนะโยมนะ ถ้ามั่นใจขนาดนั้นนะว่าถ้าลูกนี้ไปด้วยเราไม่มีอดแน่
อันนี้ก็จะเป็นลูกชุบ
นั่นเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตั้ง
หนูชอบอะไรคะ
พระภิกษุในด้านต่างๆมาช่วยในการประกาศ
จะเป็นลูกชุบนะคะ เมี่ยงคำเสียบไม้
พระศาสนาอาจารย์พระครูไปไหน อ๋อวันนี้มี วันนี้วันพระใหญ่ ก็ไปฟังปฏิโมกข์ก่อนนะอาจารย์นะเดี๋ยวเรามา ช่วยกัน วันนี้เป็นวันพระใหญ่โยม วันไปแล้วเวลาบ่ายสามโมงก็อาจจะต้องงดเสียงก่อน
จะเป็นขนมย่างของคุณยายนะคะ
ไม่รู้เสียงเข้าไปถึงนู่นเปล่า ไม่น่าถึงเนาะ เออก็พูดไปถ้าเสียงไม่ถึงบทก็พูดไปได้ อ่าอ่าเวลา ที่เป็นทางการของเรานะ เมื่อกี้ก็พูดขอบคุณไปแล้วสำหรับภาคีเครือข่าย สภาวัฒนธรรมสำนักส่งเสริมวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานคร กรมเจ้าท่า วัดอรุณราชวราราม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องทั้งหลาย
ฝั่งนี้
ความปลอดภัย ของพี่น้องทั้งหลายในเรื่องของ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาอยู่นานอยู่นาน <laughs>
ทางก็ขอ
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ใจได้เรามีการดูแล
โอ้คนมาเยอะมากนะคะทุกคน
การท่องเที่ยวก็อย่างนั้นเรา
ถูก ต่อไปอะไรพี่ นั่นเอง
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ขึ้นจากท่าเรือนะคะ ท่าเรือข้ามฟาก
อ่ะสมดีนะ
อันนี้ อันนี้กำลังเตรียมใช่ไหมคะ เตรียม เตรียมการ ประมาณกี่โมงคะแสดง เย็นๆใช่ไหมคะ นี่นะคะ ยังมาทันนะคะ ทุกคนเย็นๆเนาะ อ่า หนังครีก็มา โอ้เพราะมากเลย โอ้ทุกคนแบบว่า อลังการงานใหญ่มากนะคะ ทุกคนเตรียมการได้สุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็แบบ นักท่องเที่ยวแบบหลั่งไหลมาแบบโอ้โห นี่นะคะ ทำข้าวหลาม โอ้ยสวยมาก beautiful สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆ
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนแบบว่ายังพอมีให้ถ่ายได้บ้างเนาะ ยังมีวันนี้นะคะ อีกวันหนึ่งยังทันอยู่นะคะ แต่พอกลางคืนนะคะ ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะนะคะ ขอเชิญเที่ยวงาน ลอยกระทงวัดอรุณกันนะคะทุกคน และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ